ตัวนี้เป็นนางเอกในคอกนะครับนางเอกในฟาร์มนะครับ น้องบัวขาวนะครับน้องบัวขาว รู้มากดื้อมากนะครับ นี่นะดูด้านหลังนี่นะไม่รู้ว่าควายหรือหมูนะครับ ดูจากด้านหลังไปถ้าไม่เห็นเขานี่ไม่รู้เลยนะครับ
หรือว่าถ้าได้เริ่มคุยเรื่องควายเนี่ยน้านงค์เชิญยิ้มเขานั่งเล่าได้เป็นวันๆไม่มีเบื่อไม่มีหยุดนะฮะพาทัวร์บ้านสวนโคกหนองนาจังหวัดร้อยเอ็ดครับที่เปิดโซนใหม่ทำคอกเลี้ยงไว้นะครับเป็นควายสายพันธุ์ด้วยตัวไหนทรงดีอนาคตก็อยากปั้นเป็นควายสายประกวดหรือว่าควายสวยงามนั่นเองครับซึ่งควายสวยงามเป็นยังไงต้องมีรูปร่างสูงใหญ่คุณคณิษฐา
ค่ะ อืม ค่ะ
และก็อัตลักษณ์เฉพาะตัวครับตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องส่วนเท้าใส่ถุงน่องขาวและคาดกำไลด้วย
ตัวเขาใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่ไหมใหญ่ เนี่ยเราก็ต้องหาพ่อพันธุ์นี้แล้วก็เดี๋ยวลูกออกมามันก็จะได้ใหญ่ขึ้น
เล่าไปก็น่าจะยิ้มไปนะฮะใต้หน้ากากนะครับแม้โตมากับท้องไร่ท้องนาแต่เพิ่งมาสนใจควายไทยก็ตอนที่ภรรยาซื้อควายมาเลี้ยงนี่แหละครับแต่เมื่อขายให้พ่อค้าควายกลับไปจบที่โรงฆ่าสัตว์น้านงค์เขาก็เลยบอกว่าแม่เห็นอย่างนี้ก็สงสารนะครับก็เลยหาลู่ทางใหม่ไปเจอคลิปควายสวยงามใน YouTube ว่าเกษตรกรไม่ได้เลี้ยงควายไว้เพื่อทำไร่ไถนาเท่านั้นนะครับแต่เพื่อพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็เอาไว้ประกวดด้วยเริ่มจากตัว2ตัวก่อนแล้วก็มีการค่อยๆหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แชมป์เอามาผสมกันจนได้ลูกควายตัวใหญ่ขึ้นครับ ตอนนี้น้านงค์บอกว่าผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับจากตัวเดียวเพิ่มเป็น7แถมลูกควายที่พัฒนาสายพันธุ์เองก็มีคนติดต่อขอซื้อไปแล้วด้วยนะฮะน้านงค์บอกว่าทั้งหมดถ้าเริ่มจากใจรักก็จะสนุกไปเองและที่สำคัญต้องใจเย็นนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปลองฟังเสียงน้านงค์ดูครับ
ที่เราดูใน YouTube เนี่ยเขาจะบอกเบอร์โทรหมดเลยใครอยากรู้ความรู้อะไรเขาจะบอกให้โทรหาเขาได้ศึกษาคอกนู้นฟาร์มนี้คอกนู้นฟาร์มนี้ก็ถามก็แต่ละคอกทำไงทำไงแล้วก็เอามาปรับ ในเหตุที่เหมาะที่สุดในคอกของเราฟาร์มของเรา เลี้ยงแบบฟาร์มเราอะไรประมาณนี้ <coughs> บางที่ควายต้องลงน้ำ บางที่ไม่มีน้ำเลี้ยงยังไง อย่างไม่มีอ้าวขุดบ่อไหมของเราใช้วิธีขุดบ่อแต่บางคนไม่มีบ่อก็เลี้ยงได้ ก็ใช้น้ำฉีดอาบให้ควาย ก็ได้เหมือนกัน
พูดถึงราคาหลายคนแม่อาจจะอยากลงทุนนะฮะแต่ทุกอย่างน้านงค์บอกทำตามกำลังทรัพย์ที่มีนะครับเพราะถ้าจะให้ซื้อควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีเนี่ยราคาไม่ต่ำกว่าหลักล้านบางตัวคุณกนิษฐาสูงเป็น10ล้านก็มี
โห ตายแล้วเท่าบ้านเลยนะอืม
ราคาแพงมากนะครับเขาก็เลยมีการมาพัฒนาสายพันธุ์เองนะครับถ้าฟาร์มไหนอยู่ไม่ไกลก็มีการขับรถไปเองด้วยพาแม่ควายที่เลี้ยงไว้เนี่ยไปผสมครับ
ค่ะ
อีกทั้งเกษตรกรหลายคนเขาใช้วิธีการปันควายนะครับหรือว่าการขอควายจากฟาร์มอื่นเพื่อเอาไปพัฒนาเองในราคาที่ไม่แพงมากซึ่งวิธีนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้ทั้งการอนุรักษ์ควายไทยแล้วก็ต่อยอดองค์ความรู้ด้านการพัฒนาสายพันธุ์ในหมู่คนเลี้ยงด้วยกันด้วยครับ
เราตอนนี้เราก็ไปปันจากคอกอื่นมาเราก็ไปดูคอกไหนสวย ถูกใจเราราคา แพงไปเราไม่ไหวก็ขยับลงมาให้ตัวเล็กกว่านี้ลงมาอีกหน่อยดิ ราคาพอได้เราก็ขอปันได้ไหมตัวนี้แบ่งปันกันผมอยากเอามาพัฒนาหรือว่าเรามีหลายตัวคนอื่นมา ขอมาเห็นเราเอ้ยสวยดีนะนี่ตัวเท่าไหร่แบ่งให้หน่อยได้ไหมอยากเลี้ยงมั่งอะไรเงี้ยเกิดความชื่นชอบขึ้นมาเลยเขาก็มาดูเอาสิแล้วก็ ราคาก็แล้วแต่เรา คือไม่มีราคาตายตัวไปการแบ่งปัน ถูกอกถูกใจกันได้บางคนมีเงินเป็น10-20 ล้านไปขอซื้อเขาไม่ขายให้ก็ไม่ได้
การเลี้ยงควายสายพัฒนานะครับเป็นแพลนชีวิตหลังเกษียณที่น้านงค์เตรียมไว้แต่เนิ่นๆครับควบคู่กับการเกษตรพึ่งพาตัวเอง หลังจากรอบปีที่ผ่านมาแน่นอนว่าวงการบันเทิงเจอภาวะสุญญากาศครับ แต่ตลกรุ่นใหญ่เขาบอกว่ายังดีนะโชคดีที่ว่าตัวเองมีธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดสำรองไว้ทำให้ยังพอมีรายได้อยู่บ้างครับซึ่งถ้าวันไหนอิ่มตัวจริงๆแล้วก็จะกลับไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็จะให้ลูกเป็นคนดูแลสาขาในกรุงเทพครับ